เอาละครับท่านผู้ชมครับ บาตรเปิดเองครับ อัศจรรย์ครับแสดงว่าวิญญาณของพระครับเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ อีหยังนี่โต๊ะอีหยังนี่ ปาด หรือว่าวิญญาณของหลวงพ่อสิงห์อยู่ในแมงมุมครับสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับบาตรขยับไปขยับมามารับ บิณฑบาตเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ก็จะได้พาท่านผู้ชมนะครับเดินทาง เข้าไปกราบนมัสการครับท่านผู้ชมครับ วิญญาณพระ ที่วัดร้าง ซึ่งภาษาอีสานครับ เรียกว่า วัดฮ้างครับท่านผู้ชมครับ ครับซึ่งงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ อัศจรรย์ยิ่งนะครับเพิ่นให้ตรงๆครับก็คือหาศูนย์ครับเนาะเพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ผมจึงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมากราบนมัสการ กับวิญญาณพระที่วัดร้างครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ พอมาถึงวัดฮ้างครับ ก็เกิดปรากฏการณ์ครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่า ผม ยังบ่ทันบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา สาธุสาธุเจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ ผู้ข้าเขามาหาวิญญาณพระ ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา จง เปิดทาง ให้ผู้ข้า เดินทางปลอดภัยและกลับมีโชคมีลาภเพื่อสิเอาไปฝาก เอาไปต้อนท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเอาอีกเลยครับ จังใดก็ได้ครับ หรือว่าเพิ่นเครื่องเอียงน้อครับ อาจจะเป็นวิญญาณพระ โกรธเคืองอะไรหรือเปล่า ลูกก็ได้บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือยังไงครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุเอาจังสิ เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยลูกบ่ได้มาลบหลู่ ลูกบ่ได้มารบกวนแต่อย่างใดถ้าหากว่าลูกเฮ็ดอีหยังบ่ดี หรือว่าลูกเฮ็ดอีหยังผิดบ่ถูกต้อง ก ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณวัดร้างนี้ จงอโหสิให้ลูกด้วยสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับสงบแล้วครับสงบแล้ว แสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดร้างแห่งนี้ครับ เพิ่นอนุญาตครับท่านผู้ชมครับตามมาครับตามมาด้วยกันนะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับนั่นคือกุฏิฮ้างนะครับเนาะซึ่งชาวบ้านบอกว่าครับมีวิญญาณของพระนะครับเนาะสิงสถิตอยู่ครับท่านผู้ชมครับซึ่งกลางค่ำกลางคืนครับชาวบ้านก็ได้มาหาของป่าก็สิได้เห็นพระภิกษุหลายๆรูปครับบิณฑบาตรอบๆกุฏิมองหันนะครับโอ้ยว่ามากับขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปบอกกล่าวแล้วก็ไปขอขอบพระคุณกับวิญญาณพระนะครับเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ก็คือหาศูนย์ครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับจังไดเนาะมาในวิญญาณพระอยู่วัดฮ้างแห่งนี้คือมาเห็นอะไรบ้านี้สิกล้าเข้าไปบ่ดิมายามใดก็ยามนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยอย่าหลอกลูกอย่าหลอกหลานเถอะลูกมาเมื่อนี้บ่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีบ่ได้มาลบหลู่เด้อขออโหสิเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สงบนิ่งแล้วครับตามมานำกันครับเนาะป๊าดครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุหลวงพ่อหลวงพี่ถ้าหากว่าวิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่ยังสิงสถิตอยู่ที่กุฏิร้างแห่งนี้ก็ขอให้หลวงพ่อหลวงพี่จงออกมารับทราบเด้อมื้อนี้ลูกมากล่าวขอขอบพระคุณ ครับท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงเอียงครับเมื่อกี้ดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กหรือว่าเพิ่นอยากให้ไปบอกกล่าวข้างในบ่ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมครับเนาะเข้าไปในกุฏิร้างด้วยกันครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเสากุฏิสั่นไปสั่นมาครับท่านผู้ชมครับจังไดดีหรือว่าวิญญาณของพระที่กุฏิแห่งนี้เพิ่นทักทายครับหลวงพ่อเอ้ยมื้อนี้อย่าหลอกอย่าหลอนลูกเด้อลูกเขามาดีแล้วมื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับบอกปรับเสาก็สั่นอีกนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นเสากุฏิเนาะสั่นไปสั่นมาครับแสดงว่าเพิ่นรับรู้แล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อ เสียงเอียงก็แก่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเอ้ยหลวงพี่เอ้ย ลูกขออนุญาตเด้อมื้อนี้ มิดสิลีครับมิดสิลีบ่ได้ยินเสียงครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่ครับเพิ่นรับทราบครับสาธุสาธุ เสียงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับถอยถอยถอยครับท่านผู้ชมครับถอยถอยโอ้ยวิญญาณเพิ่นขึ้นมาเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ ถอยก่อนครับ ถอยถอยก่อนครับผมมากุฏิ มองนี้ยามใดครับต้องเจอทุกครั้งครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ ถอยก่อนครับเนาะ วิญญาณเสียงครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเป็นกุฏิร้างอีกหลังหนึ่งครับท่านผู้ชมครับซึ่งผมได้สันนิษฐานว่าเป็นกุฏิ เจ้าอาวาสนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีพระอยู่แม้แต่รูปเดียวครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ มื้อนี้ลูกเขามาหา ก็ต้องขออนุญาตเด้อลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อมื้อนี้ ถ้าหากว่าวิญญาณของพระที่สิงสถิตอยู่ที่กุฏิฮ้างมื้อนี้ ได้รับทราบแล้วก็จง โปรด อภัยเมตตาให้ผู้ข้าเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณเนาะครับเนาะเพิ่นรับรู้ครับ สิกล้าเข้าไปบ่ล่ะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าแล้วครับ เป็นบาตรของพระ ซึ่งสมัยเพิ่นมีชีวิตอยู่ครับเพิ่นก็ ใช้บาตรลูกนั่นแหละครับ บิณฑบาตสัมพ่อดอครับชาวบ้าน กลางค่ำกลางคืนย่างผ่านนี่เพิ่นว่าได้เห็นพระ บิณฑบาตรอบๆกุฏิ สงสัยแล้วครับท่านผู้ชมครับอาจสิเป็นวิญญาณพระแน่นอนครับ <laughs> ตกใจหมด ขออนุญาตเด้อ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมแล้วเนาะไปใส่บาตรให้กับ พระ ที่สิงสถิตอยู่ที่กุฏิหมู่นี้ครับท่านท่านผู้ชมครับอุ้ยบอกบ่ออกกับตอนนี้ตกใจนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับซึ่ง งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ผมก็ได้ บอกกล่าวครับ ว่าถ้าหากว่าเขางวดนี้ บ่ว่าสิสองตัวหรือสามตัวผมสิ นำขนมมาใส่บาตรให้กับวิญญาณพระนะครับเนาะสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคืองวดที่ผ่านมานะครับเนาะผมก็ได้ใส่บาตรให้กับพระครับเป็นขนมครับ เห็นไหมครับเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมากครับคือหาศูนย์นะครับเนาะเอาละมื้อนี้สาธุสาธุถ้าหากว่าวิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่รับรู้แล้วก็ขอมารับ อ่ะบิณฑบาตเด้อหลวงพ่อหลวงพี่แล้วครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่ครับ เพิ่นเปิดบาตรถาเลยนะครับเนาะ ปึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากเฮ้ย ผม เอาเสียงยังเป็นเสียงยังล่ะ ครับท่านผู้ชมครับ สาธุเนาะสาธุหลวงพ่อเอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของพระที่กุฏิร้างแห่งนี้เพิ่นรับรู้แล้วเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับซึ่งผมก็ได้ ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะไปดูด้านหน้ากุฏิ ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ตรงเดิมนะครับเนาะตรงเดิม ลูกก็ได้ใส่บาตรให้แล้วเด้อ นี่ผมสิพาท่านผู้ชมครับเนาะ ส่องส่องเข้าไปข้างในครับเผื่อจะเจออะไรสักอย่างครับ หลวงพ่อหลวงพี่เอ้ย ครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆประตูสิเปิดแล้วครับท่านผู้ชม ถอยก่อนแล้วครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เสียวครับ ไปดูข้างในครับ ว่ามีวิญญาณของหลวงพ่อ อยู่นะครับเนาะเฮ้ย อุ๊ย โอ้ สาธุสาธุหลวงพ่อหลวงพี่ ถ้าลูกลบหลู่หรือว่าถ้าหากว่าลูก ทำในสิ่งดีก็ขออโหสิเด้อหลวงพ่อสาธุสาธุ เฮ้ย อุ้ยแสดงว่าวิญญาณของหลวงพ่อเพิ่นรับรู้ครับท่านผู้ชมครับว้าย สาธุสาธุเฮ้ยถอยครับท่านผู้ชมครับถอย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  วิญญาณคือเหี้ยนะครับท่านผู้ชมครับป้า ต้องเฝ้าเดินนะครับท่านผู้ชมครับ บาดกระใส่ให้เรียบร้อยกันยังมาหลอกมาหลอนกันอยู่ ว้าย ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยยะ ว้า คือมาเหียนแต่โน้หลวงพ่อหลวงผีมาเนี่ย ปาดขออนุญาตเด้อหลวงพ่อหลวงผี ปาด ครับท่านผู้ชมครับ มายามไหนก็ขนหัวลุกยามนั้นครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับมองหันนะครับ ที่ว่าเป็นจีวรของพระครับบางเทื่อก็ขยับไปขยับมาครับคล้ายๆว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ เอาละ มื้อนี้ลูก เขามา ตามสัญญา ซึ่งลูกก็ได้บนบานศาลเก่าไว้ว่าถ้าหากเขางวดนี้ลูกสิมาใส่บาตรให้คือเก่าเนาะสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับนี่คือ งวดที่ผ่านมาเนาะผมก็ได้ใส่บาตรให้กับวิญญาณหลวงพ่อครับเห็นไหมครับเป็นขนมถั่วดิน อีหยังนี่โต๊ะอีหยังนี่ บาท หรือว่าวิญญาณของหลวงพ่อสิงอยู่ในแมงมุมครับสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆแล้วเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ โตเอียงผมกับโอ้โหครับนี่คือโตใหญ่ขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมครับเนาะใส่บาตรด้วยกันครับ ขอนิมนต์หลวงพ่อเอาละปึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับ บาตรหมุนไปหมุนมาครับแสดงว่าวิญญาณของพระครับเพิ่นรับรู้ครับสาธุสาธุ คือบอกขยับไปใส่แล้วครับท่านผู้ชมครับไม่ขยับเขยื้อนนะครับเห็นไหมครับ แสดงว่าหลวงพ่อมีสมาธินะครับท่านท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมมีความคิดว่าหลวงพ่อต้องสิงสถิต วันนี้ลูกสิไปแล้วได้บาทนี้ ลูกสิไปแล้ว ขอให้หลวงพ่อ ฉันขนมให้แสบๆเด้อหลวงพ่อครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณของหลวงพ่อเพิ่นรับทราบครับท่านผู้ชมครับเอาละ ไปบอกกล่าวกับวิญญาณพระธุดงค์นะครับเนาะให้เพิ่นออกมารับ ขันนอกขนมมารับบิณฑบาต ขออนุญาตเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นบาทพระธุดงค์ครับเนาะนมัสการเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ลูกก็ได้มาตามสัญญาแล้ว ลูกก็บ่ได้ผิดสัญญาแต่อย่างใดก็ขอให้ วิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่ที่สิงสถิตอยู่ในบาตรจง รับทราบเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเอาละครับบาตรขยับไปขยับมาครับแสดงว่าวิญญาณของพระเพิ่นรับรู้แล้วครับสาธุสาธุ นี่นะครับเนาะ ซึ่งเชื่อกันเหลือเกินนะครับเนาะว่ามีวิญญาณพระสิงสถิตอยู่นี่เอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตจีวรครับขยับไปขยับมาเห็นไหมครับนะ คล้ายๆว่ามีวิญญาณพระครับ สิงสถิตอยู่ จีวรหมองนี้นะครับเนาะ เอาละครับสาธุสาธุ วันนี้ลูกบุญมาลบหลู่เด้อลูกมาเพื่อที่จะ มากราบนมัสการและก็มาขอบคุณวิญญาณของพระที่วัดฮ้างนี้ สาธุสาธุครับสงบแล้วนะครับเนาะอ่ะครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ ปาด อึ๊บ อุ้ย หาอีหลีครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ กลายเป็นตำนานจริงๆ แทบไม่น่าเชื่อนะครับเนาะ นี่แหละครับ ผมก็ขึ้นมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแหละครับ ให้เพิ่นรับทราบ อ่ะ นี่เป็นอีกหม่องหนึ่งนะครับเนาะ หม่องนี้ผมก็เคยมาบอกกล่าว สาธุเด้อ สาธุ <laughs> ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มาอย่างไรกันยังหน่อยครับ ผมคิดว่าเพิ่นบ่ได้หลอกครับ เพิ่นแค่มาแสดงให้ฮู้ว่าเพิ่นรับทราบครับ ท่านผู้ชมครับ ขอกราบลาก่อนเด้อ หลวงพ่อ คล้ายๆว่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆว่ามีวิญญาณพระครับ เพิ่นขยับไปขยับมาครับ ท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ หลวงพ่อหลวงพี่เอ้ย มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อ คันลูกเฮ็ดหยังผิดกะกราบขออโหสิให้ลูกเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของหลวงพ่อเพิ่นรับทราบครับ ว้าย หลวงพ่อเพิ่นกำลังแสดงให้ฮู้ว่าตอนนี้ เพิ่นสิงสถิตอยู่ที่จีวรแห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ กราบลาก่อนหลวงพ่อเด้อ กราบลาก่อน สาธุ สาธุ อุ้ย เป็นตาย้านนะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อึ๊บ โอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกหม่องนึงนะครับ ซึ่งบาตรอยู่หมู่นี้ครับ กับหลายร้อยใบทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าแต่ก่อน มีพระหลายรูปนะครับเนาะ มีพระหลายรูป สาธุเด้อ ถ้าหากว่าวิญญาณของพระที่สิงสถิตอยู่หม่องใดก็ซ่าง หรือว่าอยู่ในบาตรนี่ มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ลูกมาเพื่อที่จะทำตามสัญญา เพราะว่าลูกเคยบนบานไว้ว่าถ้าหากงวดนี้เข้า ลูกสิได้นำสิ่งของมาใส่บาตรให้กับหลวงพ่อหลวงพี่ ขอให้หลวงพ่อหลวงพี่จงรับทราบเด้อ แล้วก็ออกมารับบิณฑบาตจากผู้ข้า สาธุ สาธุ <laughs> ขอบคุณแล้วครับท่านผู้ชมครับ มายามใดก็ยามนั้นครับ เพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ในหูทันทีครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตบาตรใบนี้ครับ ขยับไปขยับมาครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งงวดที่แล้วเนาะ ผมได้มาใส่บาตรให้กับวิญญาณพระครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเพิ่นเปิดบาตรรอรับอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมสินำสิ่งของขนมที่ผมเตรียมมาแล้วเนาะ ใส่บาตรกับให้กับวิญญาณพระครับ อุ้ย สาธุ สาธุ ครับ อือ ท่านผู้ชม สาธุเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ วันนี้ลูกก็ได้ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ลูกสิได้ไปขอโชคขอลาภ จากวิญญาณพระ ทั้งหลายทั้งแหล่ที่อยู่ณวัดร้างแห่งนี้ก็ขอให้หลวงพ่อหลวงพี่จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้เด้อสาธุสาธุเฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเพิ่นรับทราบแล้วนะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินทางนะครับ มาถึง ตรงที่ว่า เป็นวิญญาณพระที่วัดฮ้างนะครับเนาะซึ่งเพิ่นสิงสถิตอยู่นะครับ เป็น รูปปั้นหน้าคล้ายๆพระพุทธรูปนะครับเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาตรงๆครับก็คือหาศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเนาะผมก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะนะครับเนาะผมคิดว่าเป็นเทวดานะครับเนาะซึ่งเพิ่นตกสวรรค์แล้วครับผมคิดว่าแล้วมัดนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ บอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะสาธุเด้อสาธุเทวดาบ่ว่าสิตกสวรรค์หรือบ่ตกสวรรค์ก็สร้างมื้อนี้ลูกหลานเขามาเพื่อสิขอโชคขอลาภ งวดต่อไป จาก วิญญาณพระวัดฮ้าง ที่สิงตรงรูปปั้น ตรงนั้นก็ขอจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้ผู้ข้า จงมีโชคมีลาภเพื่อที่จะนำไปฝากท่านผู้ชมสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อผมได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะผมก็สิได้พาท่านผู้ชมครับพูดแล้วครับเดินทางเข้าไปหาวิญญาณพระครับที่ วัดฮ้างครับซึ่งสิงสถิตตรง รูปปั้นหน้าเหมือนพระพุทธรูป ตรงนั้นครับท่านผู้ชมครับ ตามมานำกันนะครับเนาะตามมาด้วยกัน อึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับ พอมาถึงมื้อนี้ครับย่ามใดย่ามนั้นนะครับท่านผู้ชมครับคล้ายๆว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้ครับเนาะให้สังเกตครับสิมีนกนะครับเนาะ เห็นไหมครับบินอ้อมไปอ้อมมาอยู่ข้างเทิงครับ เห็นไหมครับมางวดที่แล้วก็เคลื่อนครับเห็นไหมครับ มางวดที่ผ่านมาก็สิเห็นนกครับ คล้ายๆว่า เพิ่นรับทราบเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่บินผ่านผ่านไปผ่านมาครับสาธุสาธุแปลกครับมายามใดกะ นกมองนี่แหละครับเพิ่นบินเวียนไปเวียนมาครับแปลกจริงๆอ่ะอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ จังได๋น้อบาด บาดนี้นกยังบินไปบินมาแซวไปแซวมาครับท่านผู้ชมครับ อัศจรรย์เหลือเกินครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ อัศจรรย์จริงๆ ปาด ครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าคือสิบ่มีเอียงเนาะ ผมคิดว่าวิญญาณของพระที่วัดฮ้างมองนี่ครับ เพิ่นรับรู้นะครับเนาะ ตามมาด้วยกันนะครับเนาะสาธุสาธุ อึ๊บ อุ้ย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  อ่าครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ สาธุสาธุ อย่างน้อบาด สาธุสาธุ วิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่ที่สิงสถิตอยู่หมู่นี้ มื้อนี้ผู้ข้าก็ได้เข้ามาอีกทีหนึ่ง กลับมากล่าวขอขอบคุณ วิญญาณพระ ซึ่งงวดที่ผ่านมาให้ก็คือห้าศูนย์นะครับเนาะท่านผู้ชมครับ สองห้าศูนย์หรือว่า สองศูนย์ห้าเนี่ยครับท่านท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสามตัวซึ่งท่านผู้ชมกลับไปตัดออกมาเป็นสองตัวครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า ก็เข้าเต็มๆครับก็ถือว่าวิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นให้เนาะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้เคยบนบานไว้ว่าถ้าหากว่าเขาผมก็จะได้ นำ ขนมขนมมาใส่บาตรให้กับวิญญาณพระครับ ปัจนี้ลูกก็เฮ็ดตามสัญญาแล้วก็ขอให้วิญญาณพระ จงเมตตาอีกเด้องวดต่อไปคืองวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนมีนาคมปีหกแปดสาธุสาธุ หลังจากได้ทำตามสัญญาครับเนาะ ได้มาแก้บนครับโดยการ ไปใส่บาตรให้กับวิญญาณของพระ ที่อยู่กุฏิฮ้างเนาะครับเนาะ บัดนี้ครับ ก็ได้เวลาอันสมควรเนาะครับเนาะผมก็สิได้ขอโชคขอลาภจากวิญญาณของพระที่วัดร้างกลางป่า หม่องนี้เนาะครับเนาะ จงดลบันดาลเด้อขันสิให้ตัวใดกะให้ไปเข้าสิงเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก และกะให้เจ้าหน้าที่ที่กองสลากให้หมุนโชคหมุนลาภให้มาตกอยู่ในบาท สามตัวแล้วก็สองตัวเด้อ หลวงพ่อหลวงพี่สาธุสาธุ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ บาตรเปิดเองครับ อัศจรรย์ครับแสดงว่าวิญญาณของพระครับเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุซึ่งผมมีความเชื่อมาหลังจากผมได้อธิษฐานครับ ฝาบาตรกับเปิดทันทีครับแสดงว่างวดนี้วิญญาณของพระครับเพิ่นใจฮ้อนครับเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละครับเมื่อบาตรเปิดก็ต้องขอเลยนะครับเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจะสาธุสาธุ คันหากว่าวิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่ที่สิงสถิตอยู่ณรูปปั้นแห่งนี้สิให้ตัวไหนก็จงยิบโชคยิบลาภเลขจากบาทใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิขอเป็นเลขล่างก่อนเนาะเป็นเลขล่างสลากกินแบ่งรัฐบาล หลวงพ่อหลวงพี่เอ้ยงวดประจำวันที่หนึ่งเด้อเดือนมีนาปีหกสิบแปดเวลาเลขออกประมาณ สิบห้าจุดสี่สิบ เนาะ จำวันที่ให้ดีเด้อหลวงพ่อหลวงพี่เด้อเอาละเอาเป็นเลขสองตัวก่อนหลวงพ่อหลวงพี่ถ้าหากว่าหลวงพ่อหลวงพี่สิให้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะเป็นตัวแรกก็ให้หลวงพ่อหลวงพี่จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อสาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับ วิญญาณครับ ที่ วัดร้าง กลางป่าแห่งนี้ครับเพิ่นให้นะครับเป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่งสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อไปนะครับเนาะว่าจะเป็นหนึ่งอะไรครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละ ตัวสุดท้ายแล้วเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ขอให้เข้าตรงๆอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อหลวงพี่ครับเพิ่นหลับตาปิ๊บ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 ครับแสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเอาละครับตัวสุดท้ายจริงๆครับ เป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปดหนึ่งแปดนะครับเนาะ เพิ่นให้นะครับก็คือหนึ่งแปดครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุหน้าที่สำคัญครับเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวหลวงพ่อหลวงพี่เอ้ยบ่ว่าสิเป็นเลขหน้าหรือว่าเลขท้ายตัวใดก็ได้ขอให้เข้าเต็มๆเด้อหลวงพ่อหลวงพี่แต่ว่าลูกอยากได้จริงๆก็คือเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุเอาละครับหลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นหลับตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บแสดงว่าเพิ่นต้องให้นะครับเอาละสิหายตัวใดก็หยิบขึ้นมาใส่มือลูกมือหลานเด้อหลวงพ่อหลวงพี่สาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะ เป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์สาธุสาธุ ต่อไปเป็นตัวที่สองครับเนาะหลวงพ่อเอ้ยให้เลี้ยงกันสากลากสากลากเด้อหลวงพ่ออย่าให้ซับหน้าซับหลัง เอาละ ตัวที่สองครับมาลุ้นกันครับว่าวิญญาณของพระที่วัดร้างกลางป่าแห่งนี้ครับเพิ่นสิให้ตัวนี้นะครับเนาะตัวที่สอง เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขอะไรเอ่ย ครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองเป็นเลขเก้าครับศูนย์เก้าสาธุสาธุศูนย์เก้า ครับท่านผู้ชมครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับเนาะ เอาดีๆเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ถ้าหากว่าเขาสามตัวตรง ถ้าหากว่าวิญญาณหลวงพ่ออยากได้อีหยังก็ตาม อยากให้ลูกมาใส่บาตรให้ ก็ให้มาเข้าฝันเด้อสาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันเลยครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับ ว่าวิญญาณพระ แห่งวัดร้างกลางป่า ซึ่งงวดที่ผ่านมา เข้าตรงๆครับท่านผู้ชมครับสำหรับงวดนี้จะเป็นตัวอะไรนั้นเอาละครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับ ให้แล้วครับ เป็นศูนย์เก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นศูนย์เก้าศูนย์สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้วิญญาณของพระที่วัดฮ้างกลางป่านะครับเนาะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเอาละครับมาสรุปตัวเลขกันเลยเนาะครับเนาะสำหรับงวดนี้ครับ ซึ่ง วิญญาณของพระวัดป่าแห่งนี้ครับเพิ่นก็ใจฮ้อนครับเปิดบาตรออกมาเองครับเพิ่นก็ให้เลขสามตัวแล้วก็สองตัวหางเดียวและเม็ดเดียวครับท่านผู้ชมครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะสำหรับเลขสามตัวครับวิญญาณ ของพระ วัดร้างกลางป่าครับเพิ่นให้ครับเลขสามตัวก็คือศูนย์ เก้าศูนย์ ฟังดีๆนะครับเนาะฟังดีๆนะศูนย์ เก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสองตัวครับท่านผู้ชมครับ วิญญาณของพระนะครับเนาะครับก็คือหนึ่งแปดนะครับเนาะหนึ่งแปด คันท่านผู้ชมสิเอาหนึ่งเป็นเจ็ด ให้เป็นเลขปริศนาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับเนาะ สรุปครับ เลขสามตัวก็คือศูนย์เก้าศูนย์เลขสองตัวก็คือ หนึ่งแปดและเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะครับวิญญาณของ พระ ที่วัดร้างกลางป่าแห่งนี้ จง ดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมจงโชคดี ให้สมหวังสมปรารถนา คิดสิเลนสิซื้อตัวไหนก็ขอให้มีโชค สำหรับนี้ครับผมชินเบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ